เขาแช่ให้ปลาตัวเล็กๆทำความสะอาดให้ โอ้ ดูน่าสนุกมาก อันนี้ก็เป็นขนมร้านขนมเปี๊ยะ ข้าวต้มที่เปิด 24 ชั่วโมง โอ้มีกับข้าวหลายอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย ไอศครีมนะครับ มีหลายรสชาติเลยฮะ อันนั้นถ้วยเท่าไหร่ครับนะ โอ้20ครับปาท่องโก๋อาม่า เขาบอกว่าร้านนี้กรอบอร่อยบุรพาลังนกนี่ร้านใหญ่ครับ เป็นร้านมีชื่อเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางออก ที่2นะครับของสถานี MRT วัดมังกรครับ เรากำลังออกมาแล้วก็กำลังจะเดินไป ที่ถนนแปลงนามนะครับ ก็ทางซ้ายมือนี่คือถนนเจริญกรุงครับ แล้วก็ ไปตรงไปนี้ก็คือไปถนนแปลงนามนะครับ ครับ เราไปกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Goody Bird ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกรุณากด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับเราจะไปที่ปากซอยนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเห็นป้ายนะครับ ครับ โอเคครับ นี่คือถนนแปลงนามนะครับ เราจะเข้าไปดูถนนแปลงนาม ต่อเนื่องไปยังถนนเยาวราชเรามาเที่ยวถนนแปลงนามในโอกาสวันสารทจีนครับ โดยที่เมื่อวานเป็นวันไหว้ วันนี้เป็นวัน เที่ยวครับ โอเค โอ้ ตรงนี้น่าสนุกครับ <laughs> ครับเขามีแช่เท้า ให้ปลาทำความสะอาด Hello, that's good. Yeah, very, very good. Right. <laughs> You enjoy it? Enjoy? Oh, yeah, enjoy it. Oh, does it look good? Hello? Yeah, relax. Yeah, it's nice. It's very good, right? <laughs> Good.
โอเค อันนี้ก็ชาวต่างประเทศชาวตะวันตกชอบนะครับ เขาแช่ให้ปลาตัวเล็กๆทำความสะอาดให้ <laughs> That's alright. It look very nice. And how about you? You don't do it? You don't like it?
Yeah,
Oh,
it hurts her.
you love it.
Yeah, <laughs>
Oh, <laughs>
it was funny. Now it was okay.
it's funny, right?
In the beginning, it was really funny.
Oh, I see. How long does it take for you to soak in water?
Oh, I just did
Just how many minutes?
15, no, 15 minutes I do it.
Oh, I see.
Yeah.
Yeah. Look good. โอ้ ดูน่าสนุกมาก เอาตะวันตกชอบมากเลย นั่งแช่เท้าให้ปลาตัวเล็กๆตอด โอ้ อันนี้ก็เป็นขนมร้านขนมเปี๊ยะ อื้อเล้งเฮง ครับร้านใหญ่ครับ ก็มีขนมเปี๊ยะนานาชนิดนะครับ สวยงามเลยครับ ประดับโคมไฟเนื่องในโอกาสสารทจีน 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะกวาดไปฝั่งตรงข้ามนิดครับ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ พอดีร้านอาหารก็ปิดไปบ้างยังไม่เปิดนะครับ เราดูกันต่อไปครับ ก็มีชาวต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวตะวันตกเดินกันพอสมควรนะครับ ครับมีรถเข็นขายผลไม้บ้างครับ ตรงนี้เขาขายอะไร อ๋อ อินทาสวีสอ๋อ it's a Korean walnut cake ก็เป็นเค้กวอลนัทแบบเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามนิดนะครับ เก๋นี่ก็ขายกุนเชียงนะครับ เป็นร้านโบราณเก่าแก่ อันนี้ปลาหมึกย่างครับ ย่างสดๆตรงนี้เลย ปลาหมึกย่างก็บอกน้ำจิ้มสุดอร่อย นี่ก็ข้าวมันไก่ตอนเยาวราชนะครับ ธรรมดาเขา60พิเศษ70กำลังตั้งร้านครับ แล้วก็ส่วนเลยไปตรงนี้นิดนึง เป็นข้าวต้ม 3/1 เปิด 24 ชั่วโมงเลยครับ ครับเราเข้าไปดูกันนิดหนึ่งนะครับ ข้าวต้มที่เปิด 24 ชั่วโมง โอ้มีกับข้าวหลายอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยครับ เมนูเขาก็ประมาณ 100 บาทจนถึง 150 บาท 150 บาทนี่ก็เป็นพวกปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ครับโอเคครับน่ากินครับก็เขาก็นั่งกัน ตรงแถวนี้แหละครับ ครับเราก็จะหันไปดูฝั่งตรงข้ามหน่อย ร้านหลายร้านยังไม่เปิดนะครับเขาปิดเนื่องในโอกาสสารทจีน ครับก็เปิดเพียงบางร้าน ตรงนี้ก็เป็น ไอศครีมครับ ดูน่าอร่อย ครับอันนี้ก็เป็น ไอศครีมนะครับ มีหลายรสชาติเลยฮะอันนั้นถ้วยเท่าไหร่ครับนะ โอ้20 บาทถูกนะครับ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็น มีตั้งแต่ทับทิมส้มเสาวรสคั้น ครับ อ้อยคั้นด้วยพอเลยไปตรงนู้นก็เป็นน้ำส้มคั้นนะครับ ส่วนร้านตรงข้ามเราไปดูกันครับ ร้านนี้เขาขายอะไร ร้านนี้ เขา อ๋อร้านนี้ก็มีปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋อาม่าครับ โอ้ดูน่ากินครับปาท่องโก๋อาม่า เขาบอกว่าร้านนี้กรอบอร่อยเชียวครับ ครับ อันนี้ก็เป็นให้ชาไอศครีมนะครับ ไปฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นมะม่วงครับ แล้วก็สับปะรด มี ทุเรียน ครับทุเรียนนั่นกิโลละ350 บาทนะครับเขาติดป้ายไว้นะครับ น่าจะเป็นก้านยาวครับลูกเล็กๆ ครับ ก็รถเขาก็ผ่านได้นะครับแต่ว่าเขาก็จะผ่านช้าๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ครับ อันนี้เป็นแปลงนามหูฉลามนะครับเป็นหูฉลามที่มีชื่อของ ถนนแปลงนามมีลูกค้าเยอะเลยครับ ดูน่ากินน่าอร่อยครับฝั่งตรงข้ามเป็นไอศครีมนะครับ ป๊อปซิคอนไอติม3มิติครับ ก็มี ลูกค้าถือแทะกันคนละแท่งสองแท่ง ครับเดี๋ยวเราข้ามถนนไปดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นร้านขนมหวาน ครับเขามี อ๋อขนมหวานเขา40 บาทนะครับ มีหลายอย่างเหมือนกัน ครับ ส่วนแถวนี้กำลังตั้งร้านสำหรับ ขายอาหารตอนกลางคืนนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนี้นะครับก็เป็น ทะเลแห้งครับ ก็เป็นพวกกระเพาะปลา นะครับกระเพาะปลาเยอะแยะเลยครับแล้วก็เป็นพวก ขนม แห้งชนิดต่างๆนะครับ พวกถั่วพวกผลไม้แห้งครับ นี่ก็เป็นพวก ธูปเทียน ทอง สำหรับไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษนะครับ โอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจครับเป็นเป่าฟู่กุยช่ายครับ ครับนี่กำลังเริ่มตั้งร้านสำหรับ ช่วงเย็นนะครับ ครับเรามาในช่วงคาบเกี่ยว ครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกา ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่ม อาหารตั้งโต๊ะสำหรับอาหารตอนค่ำตอนกลางคืนแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ครัวพรละไมซีฟู้ด ครับเตรียมสำหรับกลางคืน ครับก็ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นบุรพาลังนกนะครับ ครับ บุรพาลังนกนี่ร้านใหญ่ครับ เป็นร้านมีชื่อเลยครับ เริ่มมีลูกค้าแล้วครับ มีลังนกชนิดต่างๆ อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าครับ เกี๊ยวซ่านี่5 ชิ้น60 บาทนะครับ5 ชิ้น60 บาทครับ ทุเรียนครับ เขาบอกว่า1 กิโล350 บาท นั่นหมายความว่าทั้งเปลือกนะครับ ส่วนที่แกะไว้แล้วนี่ก็ ราคาพอสมควรเลยครับ อันนี้ก็เป็นพวกส้มโอสับปะรดครับ ครับเรามา ถึงถนนเยาวราชแล้วนะครับ ก็จะหันกลับไปวันจันทร์ที่เป็นวันเที่ยวของศาสตร์จีนนะครับ เราก็ได้เห็น ท่องเที่ยวเริ่มมากันพอสมควร นะครับ ในถนนแปลงนามครับ หวังว่าเพื่อนคงได้ไอเดียได้ประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยแชร์ไปยังคนที่รักด้วยครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ